สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้มีสองข่าวดีมาแจ้งให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับคนรักลีโออธิปได้รับทราบสองข่าวนี้ในความรู้สึกผมนี่คือสองข่าวที่ดีและใหญ่ที่สุดของน้องลีโออธิปในปีนี้แล้วนะครับเป็นสองข่าวดีที่น้องพูดไว้ในรายการโต๊ะหนูแหม่มล่าสุดเมื่อวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมาแม่ๆท่านใดที่ดูอยู่ก็คงจะทราบแล้วสำหรับสิ่งที่น้องลีโอพูดไว้ข่าวดีแรกน้องจะมีคอนเสิร์ตใหญ่เป็นของตัวเองภายในปีนี้แต่น้องไม่ได้บอกนะครับว่าจะจัดขึ้นเดือนไหนและวันไหนต้องคอยติดตามอัปเดตกันต่อไปนะครับแต่ผมเชื่อว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนและรอบเดียวคงไม่พออย่างแน่นอนส่วนข่าวดีที่สองข่าวนี้ผมฟังแล้วตื้นตันใจสุดๆสมแล้วกับคำว่าหนุ่มน้อยยอดกตัญญูน้องได้เอ่ยในรายการกับพี่หนุ่มแหม่มว่าปีนี้อายุ สิบเก้า แล้ววันเกิดที่จะถึงนี้ก็ ยี่สิบ แล้วอยากจะบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่มากๆ
สามารถ spoil ได้แล้วว่าปีนี้ครับฝากติดตามด้วยครับความตั้งใจของผมในปีนี้คือจะมีคอนเสิร์ตนะครับผมในปีนี้เลย
อา ค่ะ อืม
นะครับผมแล้วก็ความตั้งใจอย่างหนึ่งคืออยากจะบวชทดแทนพระคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยเพราะว่าตอนนี้อายุสิบเก้าปีนี้วันเกิดปีนี้ยี่สิบแล้วครับผม
ฟังแล้วตื้นตันใจแทนพ่อแม่น้องเลยน้อยคนที่จะคิดทำแบบนี้ด้วยตัวเองบางคนถึงกับต้องให้พ่อแม่ขอร้องแต่เด็กคนนี้คิดเองได้เขาเกิดมาเพื่อตอบแทนคุณและกตัญญูต่อผู้มีพระคุณแท้ๆขอให้น้องลีโอมีความคิดดีทำดีปฏิบัติดีกตัญญูดีแบบนี้ตลอดไปนะครับและก็ขอให้ผลบุญกุศลที่คิดบวชในครั้งนี้จงช่วยหนุนนำให้น้องเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับน้องลีโอมีโพสต์ขอบคุณหลังจากออกรายการด้วยนะครับว่าขอขอบคุณรายการโต๊ะหนูแหม่มมากๆนะครับที่ให้โอกาสผมได้ไปร้องเพลงหมดดวงฤทัยให้กับแฟนคลับได้ฟังกันแฮชแท็กหมดดวงฤทัยลีโออธิปยุ้งข้าวเรคคอร์ดโต๊ะหนูแหม่มเวิร์กพอยต์ยี่สิบสามส่วนคิวงานในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้น้องมีถ่ายรายการเพชรตัดเพชรนะครับและนี่ก็เป็นแจ้งให้ทราบในคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพนโต๊ะหนุ่มแหม่มและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ